ต้องมัดสองต่อนะทุกคน อันเดียวไม่น่าพอ มัดต่อกันนะ ให้มันยื่นไว้ก่อน พอมัดคอกเสร็จแล้วพี่ค่อยเอาเหล็กออก
ดูดูใส่ย่อใส่ย่อ ใส่ย่อล้อต้องไม่ทาง ซุ้มเสริมทำ
แล้วแต่พี่แล้ว
ดูแหนบนี่
ผมก็ทำกันอย่างนี้นะ
นี่ฮะดูโอ้โห
แล้วผมจะใช้เหล็กผมจะใช้ไม้แย่เราคอกวางเกินป่ะ
สุดเหมือนกันครับลำนี้
พอมัดเสร็จไฟดึงไม้ออก
เดี๋ยวเราจะยกคอกขึ้น ครับยกคอกขึ้นครับ
เดี๋ยวพี่ไป
แถมแถมแถม เสียบด้านข้างครับ
ไปเลยไปเลย เจมส์ชิมเลย เจมส์บอกว่า
<laughs> เจเจมออกไปรอด
ออกมาออกมาไม่ดู
เออ ยังต้องปีนออกมาก่อนแล้วก็ขยับมาชิดฝา โอเค
ไปข้างในพี่
มันมันติดแล้วติดข้างหน้าแล้ว ไม่ใช่มันติดไอ้นั่นแล้วคอกคอกติดคอกแล้ว
เข้าสิแล้ว
โอเค ได้เรื่อง ยกคอกขึ้นครับอันนี้ เขามาซื้อคอกไปแล้ว ให้ดูทรงแหนบโอ้โหดัดโค้งแบบท้องเรือ ไม่ต้องสองเวอร์ชันครับแหนบเชื่อมด้วยนะเนี่ย แหนบเชื่อมแบกได้เยอะ ห้าตันก็สบายนะอย่างนี้นะ ใช่ไหมห้าตันสบาย แจ๋วครับล้อไม่ล้อไม่ทางนะนี่ เนี่ยถ้าอยากย่อล้อต้องไม่ทางนะครับเพลาก็ต้องอย่างน้อยก็สามสิบก็ยังดีนะ ล้อต้องไม่ทางล้อต้องไม่ออก อันนี้เป็นล้อสิบห้าด้วยนะ ถ้าล้อไม่ทางก็สบายครับ อืมแต่ย่อดูเป็นแนวไว้นี่ครับ สุดยอด ยกคอกไปแล้ว เหลืออีกหนึ่ง อ่าอันนั้นเป็นคอกรีโวแคป อันนี้คอกรีโวตอนเดียวไปแล้ว